วิเคราะห์บอลวันนี้ครับวันเสาร์ที่ สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อยู่กับผมเฮียโจบอลเต็งกันอีกเช่นเคยก็จะมาทำการวิเคราะห์ฟุตบอล ห้า คู่กันเหมือนเดิมนะครับและก่อนที่เราจะเริ่มไปทำการวิเคราะห์ฟุตบอลกันเนี่ยมาดูดีกว่าครับว่า ห้า คู่ที่เฮียโจให้ไปเมื่อวานมีคู่ไหนเข้าคู่ไหนเสียกันบ้างมาสรุปกันครับมาเริ่มกันที่คู่แรกนะครับผมกับศึกบุนเดสลีกาเยอรมันระหว่างไฟรบวกพบกับบาเยิร์นมิวนิกคู่นี้เฮียโจให้รองไปที่ไฟรบวกนะครับจบเกมผลปรากฏว่าไฟรบวกก็สามารถเปิดบ้านเสมอกับทางด้านบาเยิร์นไปที่ สองสอง ใครที่ตามคู่นี้ก็กินเต็มนะครับคู่ต่อมาเป็นศึกกันโชเซเรียระหว่างลาซิโอพบกับเอซิมิลานคู่นี้เฮียโจให้รองไปที่ลาซิโอจบเกมผลปรากฏว่าลาซิโอเปิดบ้านแพ้ให้กับเอซิมิลานไปที่ ศูนย์หนึ่ง คู่นี้ก็เสียนะครับ คู่ต่อมาเป็นศึกลาลิก้าสเปนระหว่างเซลตาบีโก้พบกับอัลเมเรียคู่นี้เฮียโจให้รองไปที่เซลตาบีโก้นะครับจบเกมผลปรากฏว่าเซลตาบีโก้เปิดบ้านเชือดอัลเมเรียไปที่ หนึ่งศูนย์ คู่นี้ก็เสียอีกแล้วท่านผู้ชมฮะ คู่ต่อมาครับโมนาโกพบกับปารีสแซงต์แชร์แมงคู่นี้เฮียโจให้ต่อไปที่ปารีสจบเกมผลปรากฏว่าปารีสก็บุกมาเสมอกับทางด้านโมนาโกไปที่ ศูนย์ศูนย์ เท่านั้นคู่นี้ก็เสียนะครับโอ้โหบอลต่อวันนี้เป็นอะไรกันหมดนะเนี่ย คู่สุดท้ายครับศึกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษระหว่างเวสต์บรอมวิชอัลเบียนพบกับโคเวนทรีนะครับผมคู่นี้เฮียโจให้ต่อไปที่ทางด้านของเวสต์บรอมวิชจบเกมผลปรากฏว่าเวสต์บรอมวิชก็สามารถเปิดบ้านตบโคเวนทรีไปที่ สองหนึ่ง คู่นี้ก็กินเต็มนะครับสรุปห้าคู่ที่ให้ไปเมื่อวานก็เข้าสองเสียไปถึงสามเลยนะท่านผู้ชมนะก็ต้องขออภัยไว้ด้วยจริงๆนะไม่คิดว่าบอลต่อมันจะเละเทะขนาดนี้นะครับอ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามารับชมรับฟังการวิเคราะห์ของวันนี้กันครับ มาเริ่มกันที่คู่แรกนะครับกับศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษระหว่างนอตติงแฮมฟอเรสต์พบกับลิเวอร์พูลนะครับเตะกันที่สนามเดอะซิตี้กราวด์เวลาสี่ทุ่มราคาบอลเนี่ยเปิดมาที่ลิเวอร์พูลเป็นฝ่ายต่อหนึ่งลูก มาดูตารางคะแนนของทั้งสองทีมนะครับเริ่มที่เจ้าบ้านนอตติงแฮมฟอเรสต์ลงเตะไป ยี่สิบหก นัดชนะมา หก เสมอ หก แพ้ไป สิบสี่ ได้มา สามสิบสี่ เสียไป สี่สิบแปด ตอนนี้ก็มีอยู่ ยี่สิบสี่ แต้มนะครับอยู่อันดับที่ สิบเจ็ด ส่วนทางฝั่งลิเวอร์พูลลงเตะมา ยี่สิบหก นัดชนะมา สิบแปด เสมอ หก แพ้ไป สอง ได้มา หกสิบสาม เสียไป ยี่สิบห้า มีอยู่ หกสิบ แต้มตอนนี้นำโด่งเป็นอันดับที่หนึ่งนะครับมาดูผลงานการพบกัน สิบ นัดหลังสุดก็เป็นทางฝั่งลิเวอร์พูลนะครับที่ทำได้ดีกว่าโดยเอาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ไปที่ หก ครั้งนะครับผมเสมอกันไป สอง ครั้งแล้วก็แพ้ให้กับนอตติงแฮมฟอเรสต์ที่ สอง ครั้งนะครับซึ่ง สอง เกมล่าสุดเนี่ยก็เป็นทางฝั่งลิเวอร์พูลที่เปิดบ้านตบนอตติงแฮมฟอเรสต์ทั้งสองเกมนะครับแล้วก็ยิงไปถึงสามลูกทั้งสองเกมด้วยมาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาของทั้งสองทีมเริ่มที่เจ้าบ้านฟอเรสต์สิบนัดหลังสุดชนะมาหนึ่งเสมอสี่แพ้ไปห้านะครับฟอเรสต์ทำเงินไปที่สามเกมแล้วก็เสียไปที่เจ็ดเกมเลยนะครับเกมล่าสุดของเขาเนี่ยก็เปิดบ้านแพ้ให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปที่ ศูนย์หนึ่ง ตกรอบ เอฟ เอ คัพเป็นที่เรียบร้อยนั่นก็ทำให้สองเกมของพวกเขาเนี่ยแพ้รวดทั้งสองเกมนะครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนลิเวอร์พูลสิบนัดชนะมาเจ็ดเสมอสองแพ้ไปหนึ่งนะครับทำเงินไปที่เจ็ดเกมเลยนะแล้วก็เสียไปที่สามเกมเท่านั้นเกมล่าสุดของพวกเขาก็เปิดบ้านถล่มเซาท์แฮมป์ตันไปที่ สามศูนย์ นะครับผมในศึก เอฟ เอ คัพซึ่งพวกเขาเนี่ยก็ส่งเด็กลงนะ ทำให้ห้าเกมหลังสุดของทางฝั่งลิเวอร์พูลยังไม่แพ้ใครแล้วก็เก็บชัยมาถึงสี่เกมด้วยนะครับมาดูเกมในบ้านของทางด้านนอตติงแฮมฟอเรสต์กันนะครับในบ้านของพวกเขาเนี่ยสิบนัดหลังสุดชนะมาสองเสมอสองแพ้ไปหกทำเงินไปที่สามเกมแล้วก็เสียไปที่เจ็ดเกมนะครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนลิเวอร์พูลนะครับสิบนัดหลังสุดชนะมาหกเสมอสองแพ้ไปสองลิเวอร์พูลนะครับผมทำเงินไปที่หกเกมแล้วก็เสียไปที่สี่เกมนะครับสองเกมล่าสุดในฐานะทีมเยือนของพวกเขาก็ไม่แพ้ใครนะครับมาดูสภาพความพร้อมล่าสุดของทั้งสองทีมนะครับผมเริ่มที่เจ้าถิ่นนอตติงแฮมฟอเรสต์ของกุนซือนูโน่เอสปริโตซานโตเพิ่งจะเปิดบ้านแพ้กับแมนยู ศูนย์หนึ่ง ในศึก เอฟ เอ คัพเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา สำหรับความพร้อมของทีมก่อนฟาดแข้งก็ไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมนะครับ คาดว่าเอสเปริโตซานโตเนี่ยเตรียมวางหมากในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยจะมีไตโวอโวนิยี่ออกสตาร์ทยืนเป้าล่าสกอร์และก็ใช้ทางด้านของแอนโทนีอีแลงกามอร์แกนกิฟไว้กับคารัมฮัสสันโอดอยผนึกกำลังกันสร้างสรรค์เกมรุกอยู่ด้านหลังส่วนทางฝั่งลิเวอร์พูลของกุนซือเจอร์เกนคล็อปเพิ่งจะเปิดบ้านถล่มเอาชนะเซาแธมป์ตันไป สามศูนย์ ในศึก เอฟ เอ ครับช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ สำหรับความพร้อมของทีมในวันนี้เนี่ยจะไม่มีชื่อ แปด นักเตะเดี้ยงซึ่งยังไม่หายดีนะครับขณะที่บรรดาโมฮัมเหม็ดซาลาห์ดาวินนูนเยสวัตารุเอนโดกับโดมินิกสบอตไรท์ต้องรอเช็คฟิตจนวินาทีสุดท้ายคาดว่าคล็อปเตรียมจัดทัพในระบบ สี่ สาม สาม โดยจะมีคอนเนอร์แบดลี่โคดี้กักโปกับหลุยส์ดิอาร์ตเป็นสามประสานแดนหน้าคอยล่าสกอร์และใช้อเล็กซิสแมคอลิเตอร์รับอาสาคุมจังหวะจากแดนกลางต้องยอมรับว่าลิเวอร์พูลยุคยังบลัดกับโปรแกรมบอลถ้วย สอง รายการติดถือว่าโชว์ผลงานกันได้ดีนะครับและน่าจะพอทดแทนรุ่นใหญ่ที่แท็กทีมกระเดี้ยงแบบยกแพ็คยิงเกมล่าสุดที่เปิดรังเอาชนะเซาแธมป์ตันไป สามศูนย์ ในศึก เอฟ เอ ครับถือว่าทำงานกันได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับด้านฟอร์มการเล่นในลีกก็กำลังมั่นใจหลังกำชัยมา เจ็ด จาก แปด เกมท้ายในลีกแล้วก็ยิงเป็นกอบเป็นกำไปกว่า ยี่สิบหก ประตูนะครับสวนทางกับเจ้าถิ่นฟอเรสต์ที่แพ้มา สี่ จาก ห้า หนท้ายในลีกและชนะเพียงแค่ครั้งเดียวนะครับแถมโดนทะลวงแนวรับยับเยินไปกว่า สิบสาม ประตูเชื่อว่าสภาพความมั่นใจแบบนี้กับทรงบอลแบบนี้น่าจะรอดยากนะครับฉะนั้นเมื่อดูจากเรทกับภาพรวมต่างๆแนะนำว่าอยู่ต่อไม่ต้องรอลงอาญาเกมนี้ครับฟันธงครับจัดหนักไปที่หงแดงแรงต่อเนื่องสกอร์ที่ผมคาดการณ์นะครับลิเวอร์พูลจะบุกมาตบทางด้านของนอตติงแฮมฟอเรสต์ไปที่ หนึ่งสาม คู่นี้มีลุ้นสกอร์สูงครับคู่ต่อมาครับสเปอร์พบกับคริสตัลพาเลซเตะกันที่สนามฮอตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมเวลา สี่ทุ่มราคาบอลเปิดมาที่สเปอร์เป็นฝ่ายต่อนะครับมาดูตารางคะแนนของทั้ง สอง ทีมนะครับผมเริ่มที่เจ้าบ้านสเปอร์ลงเตะมา ยี่สิบห้า นัดชนะมา สิบสี่ เสมอ ห้า แพ้ไป หก ได้มา ห้าสิบสอง เสียไป สามสิบแปด มีอยู่ สี่สิบเจ็ด แต้มตอนนี้อยู่อันดับที่ ห้า นะครับส่วนฝั่งคริสตัลพาเลซลงเตะมา ยี่สิบหก นัดชนะมา เจ็ด เสมอ เจ็ด แพ้ไป สิบสอง ได้มา สามสิบเอ็ด เสียไป สี่สิบสี่ มีอยู่ ยี่สิบแปด แต้มตอนนี้อยู่อันดับที่ สิบสาม ผลงานการพบกันคู่นี้ สิบ นัดหลังสุดที่เจอกันมานะครับผมก็เป็นทางฝั่งสเปอร์ที่ทำได้ดีกว่าโดยเอาชนะพาเลซไปที่ เจ็ด เกมเสมอกันไป สอง เกมแล้วก็แพ้กับคริสตัลพาเลซไปที่ หนึ่ง เกมซึ่งก็ต้องย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด โน่นเลยนะครับ สี่ เกมหลังสุดที่เจอกันก็เป็นทางฝั่งฮอตแนมฮอตสเปอร์นะครับผมที่สามารถเอาชนะทางด้านคริสตัลพาเลซได้ทั้ง สี่ นัดเลยมาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาของทั้ง สอง ทีมนะครับผมเริ่มที่เจ้าบ้านฮอตแนมฮอตสเปอร์ สิบ นัดหลังสุดก็ชนะมา ห้า เสมอ สอง แพ้ไป สาม นะครับทำเงินไปที่ ห้า เกมจบเจ้า หนึ่ง เกมแล้วก็เสียไปที่ สี่ เกมเกมล่าสุดก็เปิดบ้านพลาดท่าแพ้คาบ้านต่อวูฟแฮมตันมาที่ หนึ่งประตูต่อสองส่วนทางฝั่งคริสตัลพาเลซ สิบ นัดก็ชนะมา สาม เสมอ สอง แพ้ไป ห้า นะครับทำเงินไปที่ สาม เกมจบเจ้า สาม เกมแล้วก็เสียไปที่ สี่ เกมเกมล่าสุดก็เปิดบ้านถล่มเบิร์นลี่ไปที่ สามศูนย์ นะครับเรียกความมั่นใจกลับมาได้ทำให้ สอง เกมแล้วนะครับที่พวกเขาเนี่ยยังไม่แพ้ใครเลย มาดูเกมในบ้านของทางด้านสเปอร์กันบ้างนะครับผมสเปอร์ในบ้าน สิบ นัดก็ชนะมา หก เสมอ ศูนย์ ก็แพ้ไป สี่ นะครับผมทำเงินไปที่ ห้า เกมแล้วก็เสียไปที่ ห้า เกม ส่วนทางฝั่งทีมเยือนคริสตัลพาเลซนะครับผม สิบ นัดหลังสุดชนะมา หนึ่ง เสมอ สาม แพ้ไป หก ทำเงินไปที่ สี่ เกมจบเจ้า หนึ่ง เกมแล้วก็เสียไปที่ ห้า เกมเลยนะครับถ้าดูอย่างนี้นะครับผมคริสตัลพาเลซไม่ชนะใครในฐานะทีมเยือนมา แปด นัดติดต่อกันเข้าไปแล้วอาการน่าเป็นห่วงเหมือนกันนะครับสำหรับเกมนอกบ้านของพวกเขาเนี่ย มาดูสภาพความพร้อมล่าสุดของทั้ง สอง ทีมนะครับผมสเปอร์ของกุนซืออังเก้ปอสเตเดคูเพิ่งจะเปิดรังแพ้กับวูล์ฟแฮมป์ตัน หนึ่งสอง นะครับสำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงเตะไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติม คาดว่าปอสเตโคกูเตรียมวางหมากในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยจะมีริชาร์ลิซอนออกสตาร์ทยืนเป้าล่าสกอร์แล้วก็ใช้เดยันคูลูเซฟกี้เจมส์เมดิสันกับซอนเฮงมินผนึกกำลังการสร้างสรรค์เกมรุกอยู่ด้านหลังนะครับส่วนทางฝั่งคริสตัลพาเลซของกุนซือโอลิเวอร์กาสเนอร์เพิ่งจะเปิดรังเอาชนะเบอร์ลี่มา สามศูนย์ ในลีกนะครับสำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงสนามเนี่ยคาดว่ากาสเนอร์เตรียมจัดทัพในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง โดยจะมีออสซองเน่เอดูอาร์ออกสตาร์ทยืนหน้าล่าตะข่ายแล้วก็ใช้เอเบรซี่เอเซ่กับจาแดนอายิวควงคู่กันสร้างสรรค์เกมรุกอยู่ด้านหลัง เห็นด้วยกับสื่อนอกเหมือนกันนะครับว่าทีมเยือนพาเลซจะแพ้ไม่ขาดเกินช่วงห่างหนึ่งเมตรเพราะว่าเขาเนี่ยกำลัง comeback กลับมามั่นใจอีกครั้งหลังเอาชนะเบอร์ลี่มา สามศูนย์ สดๆร้อนๆทำให้สองเกมท้ายในลีกก็ยังไม่แพ้ใครนะครับยิ่งเป็นเกมลอนดอนดาร์บี้ยิ่งทำให้พวกเขาเนี่ยต้องเน้นเป็นพิเศษประกอบกับเจ้าถิ่นสเปอร์ที่กำลังแกว่งได้ที่หลังชนะมาเพียงแค่สองจากห้าเกมลีกที่ผ่านมาและก็โดนยิงไปกว่าเก้าประตูนะครับโดยมีถึงสี่นัดที่เสียอย่างน้อยเนี่ยสองลูกถ้าไม่ได้เกมรุกช่วยเอาไว้บอกได้เลยว่างานหยาบแน่นอนปิดท้ายกับสถิติการพบกันสองครั้งที่ผ่านมาก็จบแบบวิวหนึ่งประตูต่อศูนย์และ สองหนึ่ง นะครับซึ่งก็ไม่ขาดอีกตามเคยเมื่อดูจากเรทกับภาพรวมต่างๆของทั้งสองฝ่ายแนะนำว่าอยู่รองประคองสกอร์รอรับซับได้อยู่นะครับเกมนี้ฟันธงครับเชียร์ไปที่คริสตัลพาเลซสกอร์ที่ผมคาดการณ์นะครับคริสตัลพาเลซจะบุกมาแพ้ทางด้านของสเปอร์ไปที่ สองหนึ่ง เท่านั้นครับ คู่ต่อมาเป็นเบรนท์ฟอร์ดพบกับเชลซีนะครับเตะกันที่สนาม Gtech Community Stadium เวลา สี่ทุ่มราคาบอลเปิดมาที่เชลซีเป็นฝ่ายต่อนะ มาดูตารางคะแนนของทั้งสองทีมเริ่มที่เจ้าบ้านเบรนท์ฟอร์ดลงเตะมา ยี่สิบหก นัดชนะมา เจ็ด เสมอ สี่ แพ้ไป สิบห้า ได้มา สามสิบเจ็ด เสียไป สี่สิบแปด มีอยู่ ยี่สิบห้า แต้มนะครับตอนนี้เนี่ยอยู่อันดับที่ สิบหก ส่วนทางฝั่งเชลซีลงเตะมา ยี่สิบห้า นัดชนะมา สิบ เสมอ ห้า แพ้ไป สิบ ได้มา สี่สิบสอง เสียไป สี่สิบเอ็ด มีอยู่ สามสิบห้า แต้มตอนนี้อยู่อันดับที่ สิบเอ็ด นะครับมาดูผลงานการพบกันของคู่นี้นะครับผม เก้า นัดหลังสุดที่เจอกันมาก็เป็นทางฝั่งเชลซีนะครับที่ทำได้ดีกว่านิดนึงนะโดยเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดไปที่ สี่ ครั้งเสมอกันไป สอง ครั้งแล้วก็แพ้เบรนท์ฟอร์ดไปที่ สาม ครั้งนะครับแต่ สี่ เกมหลังสุดที่เจอกันก็เป็นทางฝั่งเชลซีได้ทำได้ดีกว่าโดยเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดไปที่ สาม เกมแล้วก็เสมอกันไป หนึ่ง เกมนะครับมาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาของทั้งสองทีมนะเริ่มที่เจ้าบ้านเบรนท์ฟอร์ด สิบ นัดหลังสุดชนะมา สอง เสมอ สอง แพ้ไป หก ทำเงินไปที่ สี่ เกมแล้วก็เสียไปที่ หก เกมนะครับเกมล่าสุดของเขาเนี่ยก็บุกไปแพ้ให้กับเวสต์แฮมยูไนเต็ดมา สี่ ประตูต่อ สอง ด้วยนะทำให้ สาม เกมหลังสุดของทางด้านเบรนท์ฟอร์ดแพ้รวดทั้ง สาม เกมเลย ส่วนทางฝั่งเชลซี สิบ นัดหลังสุดชนะมา ห้า เสมอ สาม แพ้ไป สอง นะครับเชลซีทำเงินไปที่ ห้า เกมจบเจ้า หนึ่ง เกมแล้วก็เสียไปที่ สี่ เกมนะครับเกมล่าสุดของพวกเขาก็เปิดบ้านตบลีดยูไนเต็ดมา สามสอง ในศึก เอฟ เอ คัพนะครับทำให้พวกเขาเนี่ยผ่านเข้ารอบต่อไปนั่นก็เป็นเกมที่ ห้า ติดต่อกันแล้วนะครับที่เชลซียังไม่แพ้ใครมาดูเกมในบ้านของเบรนท์ฟอร์ดกันบ้างนะครับผมในบ้านเบรนท์ฟอร์ด สิบ นัดชนะมา สี่ เสมอ หนึ่ง แพ้ไป ห้า ทำเงินในบ้านไปที่ สี่ เกมแล้วก็เสียไปที่ หก เกมนะครับถ้าดูอย่างนี้นะครับผมในบ้านของเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยก็แพ้รวดมา สอง นัดติดต่อกันเข้าไปแล้วนะแต่ก็เข้าใจได้นะครับเพราะพวกเขาเจอทั้งแมนซิตี้และก็ลิเวอร์พูลส่วนทางฝั่งเชลซีในฐานะทีมเยือนนะครับผม เก้า นัดหลังสุดชนะมา สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ไป ห้า นอกบ้านทำเงินไปที่ สาม เกมจบเจ้า หนึ่ง เกมแล้วก็เสียไปที่ ห้า เกมนะครับสามเกมหลังสุดในฐานะทีมเยือนของเชลซีก็ยังไม่แพ้ใครเหมือนกันนะ มาดูความพร้อมล่าสุดของทั้ง สอง ทีมนะครับผมเจ้าถิ่นเบรนท์ฟอร์ดของกุนซือโทมัสแฟรงค์เพิ่งจะบุกไปแพ้กับเวสต์แฮม สองสี่ ในลีกนะครับสำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงเตะไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมนะครับคาดว่าแฟรงค์เนี่ยเตรียมวางหมากในระบบ สาม ห้า สอง โดยจะมีอีวานโทนี่กับนิวโมเปควงคู่กับลัสกอร์เลแดน่าแล้วก็ใช้คริสเตียนนอร์การ์ดปักหลักคุมจังหวะจากแดนกลาง ส่วนทางฝั่งเชลซีของกุนซือมอริซิโอโปเชติโน่เพิ่งจะเปิดบ้านเอาชนะลีดไป สามสอง ในศึก เอฟ เอ ครับเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับสำหรับความพร้อมของทีมวันนี้เนี่ยจะยังคงไร้เงาคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคู มาร์โกคูเรยา เวสลีย์โฟฟาน่าริชเจมส์ เลสลี่โอกุชกบูลามิโอลาเวีย เครนี่ชูโวเมงกากับเบอร์โนบาดิเชลเหล่าบรรดาแข้งเดี้ยงที่ยังไม่หายดีนะครับคาดว่าพอสเนี่ยเตรียมใช้ระบบ สี่ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยจะมีนิโคลัสแจ็กสันออกสตาร์ทยืนหน้าลาตะข่าย แล้วก็ใช้โคพาเมอร์ คอนเนอร์กาลาเกอร์กับราฮิมสเตอร์ลิงผนึกกำลังกันสร้างสรรค์เกมรุก เกมนี้มีแววที่เจ้าถิ่นเบรนท์ฟอร์ดซึ่งกำลังหนีโซนตกชั้นแบบสุดตัวหลังเอเวอร์ตันได้แต้มกลับคืนมาถึง สี่ คะแนนทำให้อันดับในตารางคะแนนมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนะครับอย่างไรก็ตามนะการได้บู๊ในรังเหย้าของตัวเองเนี่ยก็อาจจะพอทำให้พวกเขากุมความได้เปรียบและมีหวังพลิกเกมได้บ้างแม้ตลอดหลายนัดที่ผ่านมาอาจจะต้องเจองานหนักอย่างต่อเนื่องนะครับจนทำให้พวกเขาเนี่ยพ่ายแพ้แบบย่อยยับแต่ว่าการเจอกับเชลซีซึ่งบอกเลยว่าอย่างกรอบสุดนับตั้งแต่เสมอกับแมนซิตี้ หนึ่งหนึ่ง ลงเตะ หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีกับลิเวอร์พูลและปิดท้ายด้วย เอฟ เอ คัพช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาซึ่งเฉือนเอาชนะลีดมา สามสอง ช่วงนาทีบาปแน่นอนว่าสภาพความพร้อมของทีมและความสมบูรณ์ของนักเตะเนี่ยลดน้อยถอยลงไปเยอะมากนะครับนี่ก็อาจจะเป็นโอกาสทองที่เจ้าบ้านต้องรีบคว้าไว้ให้ไวเท่านั้นยังไม่พอสถิติการพบกัน สี่ ครั้งท้ายในลีกเนี่ยก็โชว์โหดเหลือเชื่อนะและไม่เคยแพ้กับคู่แข่งรายนี้เลยแม้แต่ครั้งเดียวเมื่อดูจากเรทกับภาพรวมต่างๆนะครับแนะนำว่าอยู่รองลุ้นสองมุมคุ้มยิ่งกว่านะครับเมื่อดูจากเรทกับภาพรวมต่างๆแนะนำว่าอยู่รองลุ้นสองมุมคุ้มยิ่งกว่านะครับเกมนี้ฟันธงครับเชียร์ไปที่เบรนท์ฟอร์ดสกอร์ที่ผมคาดการณ์นะครับเบรนท์ฟอร์ดจะเปิดบ้านเสมอกับเชลซีไปที่ หนึ่งหนึ่ง ครับ คู่ต่อมาเป็นนิวคาสเซิลพบกับวูฟแฮมตันนะครับเตะกันที่สนามเซนต์เจมส์ปาร์คเวลาสี่ทุ่มราคาบอลเปิดมาที่นิวคาสเซิลเป็นฝ่ายต่อครึ่งลูกนะมาดูตารางคะแนนของทั้งสองทีมนะครับผมเริ่มที่เจ้าบ้านนิวคาสเซิลลงเตะมา ยี่สิบหก นัดชนะมา สิบเอ็ด เสมอ สี่ แพ้ไป สิบเอ็ด ได้มา ห้าสิบสี่ เสียไป สี่สิบห้า มีอยู่ สามสิบเจ็ด แต้มนะครับตอนนี้เนี่ยอยู่อันดับที่ สิบ ส่วนทางฝั่งวูฟแฮมตันลงเตะมา ยี่สิบหก นัดชนะมา สิบเอ็ด เสมอ ห้า แพ้ไป สิบ ได้มา สี่สิบ เสียไป สี่สิบ มีอยู่ สามสิบแปด แต้มตอนนี้อยู่อันดับที่ เก้า นะครับ มาดูผลงานการพบกันของคู่นี้นะครับผม สิบ นัดหลังสุดเนี่ยก็ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะนะครับส่วนมากเนี่ยหนักไปทางเสมอนะสองทีมนี้โดยทางฝั่งนิวคาสเซิลเอาชนะวูฟไปที่ สอง เกม เสมอกันไป หก เกม แล้วก็แพ้กับทางด้านวูฟไปที่ สอง เกมนะครับอย่างเกมล่าสุดที่เจอกันก็เสมอกันมา สองสอง ด้วยนะแต่ถ้าดูดีๆนะครับผม สี่ เกมหลังสุดที่เจอกันมาเนี่ยนิวคาสเซิลยังไม่แพ้ให้กับวูฟแฮมตันเลยนะครับมาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาของทั้ง สอง ทีมเริ่มที่เจ้าบ้านนิวคาสเซิลนะครับผม สิบ นัดหลังสุดชนะมา สี่ เสมอ สาม แพ้ไป สาม นะครับทำเงินไปที่ สี่ เกมแล้วก็เสียไปที่ หก เกมเลยนะเกมล่าสุดเนี่ยก็บุกไปเสมอกับแบล็กเบิร์น หนึ่งหนึ่ง ในศึก เอฟ เอ ครับนะครับนั่นก็ทำให้ สาม เกมแล้วนะที่พวกเขาเนี่ยยังไม่ชนะใครเลยส่วนทางฝั่งวูฟแฮมตันนะครับผม สิบ นัดชนะมา ห้า เสมอ สาม แพ้ไป สอง ทำเงินไปที่ หก เกมแล้วก็เสียไปที่ สี่ เกมนะครับเกมล่าสุดของพวกเขาก็เปิดบ้านตบทางด้านของไบรตันไปที่ หนึ่งศูนย์ ผ่านเข้ารอบ เอฟ เอ คัพไปได้นะทำให้ สาม เกมหลังสุดของทางด้านวูฟแฮมตันก็ชนะรวดทั้ง สาม เกมเลยนะครับมาดูเกมในบ้านของทางด้านนิวคาสเซิลกันบ้างนะครับผมนิวคาสเซิลในบ้าน แปด นัดชนะมา สาม เสมอ สอง แพ้ไป สาม ทำเงินในบ้านไปที่ สาม เกมแล้วก็เสียไปที่ ห้า เกมเลยนะในบ้านของนิวคาสเซิลสี่ เกมแล้วนะครับที่พวกเขายังเอาชนะใครไม่ได้ส่วนทางฝั่งทีมเยือนวูฟแฮมตันนะครับผม สิบ นัดหลังสุดชนะมา สี่ เสมอ สอง แพ้ไป สี่ นอกบ้านทำเงินไปถึง เจ็ด เกมแล้วก็เสียไปที่ สาม เกมนะครับนอกบ้านของวูฟแฮมตันถือว่าฟอร์มร้อนแรงมากๆเพราะเป็น หก นัดติดต่อกันแล้วนะครับที่พวกเขาเนี่ยยังไม่แพ้ใครแล้วก็เก็บชัยไปถึง สี่ เกมด้วยมาดูสภาพความพร้อมล่าสุดของทั้ง สอง ทีมนะครับผมนิวคาสเซิลของกุนซือเอ็ดดี้ฮาวเพิ่งจะบุกเอาชนะแบล็กเบิร์นช่วงดวลเป้ามา สี่สาม ในศึก เอฟ เอ คัพนะครับเมื่อช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงเตะเนี่ยคาดว่าฮาวเตรียมวางหมากในระบบ สี่ สาม สาม โดยจะมีมิเกลอเมลอนอเล็กซานเดอร์อีซักกับแอนโทนีกอร์ดอนเป็นสามประสานแดนหน้าคอยล่าสกอร์และก็ใช้บูโน่กิมาไลปักหลักคุมเชิงจากแดนกลางส่วนทางฝั่งวูฟของกุนซือแกรี่โอเนลเพิ่งจะเปิดรังเอาชนะไบรตันมา หนึ่งศูนย์ ในศึก เอฟ เอ ครับช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับสำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงสนามเนี่ยไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติม คาดว่าโอนิลเตรียมจัดทัพในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง โดยจะมีเปโดเนโตออกสตาร์ทยืนหน้าล่าตะข่ายแล้วก็ใช้ชองลิกเตอร์เบลกาดกับปาโปซาลาเบียควงคู่สร้างสรรค์เกมลุกอยู่ด้านหลังทีมเยือนวูฟฟอร์มแจ่มแมวแวววับเกินกว่าจะเป็นฝ่ายปราชัยนะครับเพราะตลอด สี่ เกมลีกที่ผ่านมาพวกเขาก็เก็บชัยไปถึง สาม ครั้งแล้วก็ยิงเป็นกอบเป็นกำไปกว่า เจ็ด ประตูแถมโกยแต้มเบียดแซงคู่แข่งในวันนี้ไปแล้วด้วยซ้ำนะครับเนื่องจากทางฝั่งนิวคาสเซิลต้องเผชิญหน้ากับวิบากกรรมขั้นสุดด้วยการปราชัย ห้า จาก เก้า เกมลีกที่ผ่านมาและกำชัยไปแค่ สอง ครั้งเท่านั้นแถมโดนทะลวงแนวรับยับไปกว่า ยี่สิบสี่ ประตูอีกด้วยนะครับดูเหมือนว่าปัญหาหลังบ้านสุดรั่วเนี่ยยังคงเป็นอุปสรรคสำคัญต่อการลุ้นโควต้าบอลยุโรปอย่างแท้จริงปิดท้ายด้วยสถิติการพบกันหนล่าสุดก็จบเสมอกัน สองสอง แบบดุเดือดฉะนั้นไม่แปลกนะครับที่งานนี้เนี่ยจะขอลุ้นเทใจไปบอลรองลุ้นสองมุมคุ้มยิ่งกว่าเกมนี้เลือกไปที่วูฟแฮมตันนะครับสกอร์ที่ผมคาดการณ์วูฟแฮมตันจะบุกมาเสมอกับทางด้านนิวคาสเซิลไปที่ หนึ่งหนึ่ง ครับ มาถึงคู่สุดท้ายกันแล้วนะครับผมระหว่างฟูแล่มพบกับไบรตันเตะกันที่สนามคาเวนครอสเทจเวลาสี่ทุ่มราคาบอลเนี่ยเปิดมาที่เสมอนะครับมาดูตารางคะแนนของทั้งสองทีมนะครับผมเริ่มที่เจ้าบ้านฟูแล่มลงเตะมา ยี่สิบหก นัดชนะมา เก้า เสมอ ห้า แพ้ไป สิบสอง ได้มา สามสิบหก เสียไป สี่สิบสอง นะครับมีอยู่ สามสิบสอง แต้มตอนนี้ก็อยู่อันดับที่ สิบสอง ส่วนทางฝั่งไบรตันลงเตะมา ยี่สิบหก นัดเท่ากันชนะมา สิบ เสมอ เก้า แพ้ไป เจ็ด ได้มา สี่สิบเก้า เสียไป สี่สิบเอ็ด มีอยู่ สามสิบเก้า แต้มตอนนี้อยู่อันดับที่เจ็ดมาดูผลงานการพบกันของคู่นี้นะครับผม สิบ นัดหลังสุดที่เจอกันมาก็เป็นทางฝั่งฟูลแลมนะครับที่ทำได้ดีกว่าโดยเอาชนะไบรตันไปที่ สี่ เกมเสมอกันไป สี่ เกมแล้วก็แพ้กับไบรตันไปที่ สอง เกมนะครับและเกมที่ฟูลแลมแพ้ไบรตันเนี่ยก็ต้องย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด โน่นเลยนะนอกนั้นก็ แปด เกมรวดแล้วนะครับที่ฟูลแลมไม่เคยแพ้กับไบรตันเลยมาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาของทั้ง สอง ทีมนะครับผมเริ่มที่เจ้าบ้านฟูลแลม สิบ นัดหลังสุดชนะมา สาม เสมอ สาม แพ้ไป สี่ นะครับทำเงินไปที่ สี่ เกมจบเจ้า สาม เกมแล้วก็เสียไปที่ สาม เกมเกมล่าสุดเนี่ยก็ฟอร์มแรงนะครับผมบุกไปตบแมนยูคาบ้านมา หนึ่งประตูต่อสองด้วยส่วนทางฝั่งไบรตันนะครับผม สิบ นัดก็ชนะมา สี่ เสมอ สาม แพ้ไป สาม ทำเงินไปที่ ห้า เกมแล้วก็เสียไปที่ ห้า เกม เกมล่าสุดของเขาเนี่ยก็บุกไปแพ้กับวูล์ฟแฮมตันมา หนึ่งศูนย์ ในศึก เอฟ เอ ครับนะครับนั่นก็ทำให้ สอง เกมแล้วนะที่ไบรตันยังไม่ชนะใคร มาดูเกมในบ้านของทางด้านฟูลแลมนะครับผมในบ้านฟูลแลม สิบ นัดชนะมา ห้า เสมอ สอง แพ้ไป สาม ทำเงินไปที่ ห้า เกมจบเจ้า หนึ่ง เกมแล้วก็เสียไปที่ สี่ เกมนั่นเองนะครับส่วนทางฝั่งไบรตันนะ สิบ นัดหลังสุดก็ชนะมา สาม เสมอ สอง แพ้ไป ห้า นะครับผมทำเงินนอกบ้านไปที่ สี่ เกมแล้วก็เสียไปที่ หก เกมนะครับมาดูสภาพความพร้อมล่าสุดของทั้ง สอง ทีมนะครับผมฟูลแลมของกุนซือมาโกซิลวาเพิ่งจะบุกเอาชนะแมนยู สองหนึ่ง นะครับสำหรับความพร้อมของทีมก่อนฟาดแข้งยังคงไม่สามารถใช้งานเจ้าปริญญาแดนกลางคนสำคัญที่ติดโทษแบนอยู่เดิมเช่นเดียวกับราอูคิมิเนสหัวหอกจอมเก๋าซึ่งเจ็บอยู่เพียงแค่รายเดียวคาดว่าซิลวาเตรียมวางหมากในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยจะมีโรดิโกมูนิสออกสตาร์ทยืนเป้ารับสกอร์และก็ใช้แฮร์รี่วิลสันอันเดรสเปเรล่ากับอเล็กอิโวบี้เป็นสามประสานกลางลุกคอยสร้างสรรค์โอกาสอยู่ด้านหลังนะครับ ส่วนฝั่งไบรตันของกุนซือโรเบโตเดเซบี้เพิ่งจะเปิดบ้านแพ้กับวูฟมันศูนย์ประตูต่อหนึ่งในศึก เอฟ เอ ครับช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงสนามเนี่ยจะยังหมดสิทธิ์ใช้งานบิลลี่กิลมัวห้องเครื่องคนสำคัญที่ติดโทษแบนนะครับเช่นเดียวกับคารุมิโตมะซอรี่มาสแจ็คฮินเชลวูดเจมมิลเนอร์และเจาเปโดซึ่งกอดคอกันเจ็บยกเข่งนะครับคาดว่าเดเซบี้เตรียมจัดทัพในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยที่จะมีเดนนี่เวลเบกออกสตาร์ทยืนหน้าหน้าตาข่ายแล้วก็ใช้ฟากุนโดบูโอนานอตเต้รับจะเป็น playmaker คอย support อยู่ด้านหลัง งานนี้มีโอกาสไม่น้อยนะครับที่เจ้าถิ่นฟูแล่มจะเปิดบ้านเอาชนะแบบสนุกเพราะผลงานช่วงหลังของพวกเขาเนี่ยตลอด เจ็ด เกมท้ายในลีกก็สามารถกำชัยไปถึง สาม ครั้งนะครับแล้วก็ยิงไปกว่า สิบ ประตู ซึ่งหนึ่งในนั้นก็สามารถกำชัยเหนืออาร์เซนอลบอร์นมัธและก็แมนยูนะครับซึ่งถือว่าท็อปฟอร์มจัดจ้านในย่านนี้เลยจริงอยู่นะครับที่ทีมเยือนไบรตันก็เหมือนจะกลับมาฟอร์มดีอีกครั้งแต่ว่าแมตช์ล่าสุดกลางสัปดาห์ที่บุกไปแพ้วูฟวันศูนย์หนึ่งในศึก เอฟ เอ ครับเนี่ยก็น่าจะทำลายขวัญและกำลังใจลงไปพอสมควรนะครับและนั่นทำให้ สี่ เกมท้ายทุกรายการชนะเพียงแค่นัดเดียวตอกย้ำด้วยสภาพความพร้อมของทีมที่จัดว่ายุบหนักนะครับโดยเฉพาะตัวทำเกมและตัวปิดสกอร์ฉะนั้นไม่แปลกที่จะขอเทใจถือหางเจ้าบ้านงานดีมีแววซิลชัยนะครับเกมนี้ฟันธงครับจัดไปที่เจ้าสัวน้อยร้อยลีลาสกอร์ที่ผมคาดการณ์นะครับฟูลแลมจะเปิดบ้านเชื่อทางด้านของไบรตันไปที่ สองหนึ่ง ครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการวิเคราะห์ฟุตบอลประจำที่ สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงนะครับผมคิดเห็นแตกต่างกับเฮียโจหรือเปล่ากับ ห้า คู่นี้ก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะก่อนจากกันวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้กับช่องเฮียโจบอลเต็งกันด้วยนะครับวันนี้เฮียโจบอลเต็งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนกลับมาเจอกันใหม่พรุ่งนี้ ห้า คู่เหมือนเดิมวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ